เอาเข้าไปครับคุณผู้ชมความบันเทิงมันยังไม่จบครับคุณผู้ชมตอนนี้คือผมหยิบ carry มาแล้วแต่มันมีคนหยิบมาอีกคนหนึ่ง คุณดูเลยครับ carry มันทับ2ตัวครับคุณผู้ชมครับ แล้วมันจะต้องมีคนหนึ่งเสียสละที่จะต้องมาเล่นเลนกลางนะครับก็คือผมนั่นเองแล้วคือเอา Moskov Moskov แล้วเอา Moskov มาเล่นเลนกลางเนี่ยผมบอกเลยว่ามันก็เล่นได้แหละคือมันก็เล่นได้แต่ว่าคือทีมมันไม่มี damage เวทกันตอนนี้คุณผู้ชมครับคือมันเกิดจากการที่เนี่ยคือก
เป็นทำเหี้ยอะไร
ารมันเกิดจากการที่คนมันไม่ยอมหยิบมาคุณผู้ชม ผมเลือกแล้วแล้วเขาไม่ยอมเลือกจนระบบ มันหมดเวลาเลือกแล้วทีนี้ระบบต้องเลือกตัวที่แบบว่าตัวที่เล่นเยอะสุดใช่ไหมอ่ะแล้วกลายว่าเขาหาว่าผมผิดดูสิทั้งที่ผมเลือกเลนแล้วนะผมเลือกเลนถูกนะผมเลือกมาถูกนะแล้วมาทำอะไรนี่
กูพูดกูเหนื่อยนะเนี่ย
มายุ่งเลนทำไมอ่ะคือต้องการอะไรคือนายต้องการอะไรนายไม่กลับเลนเหรออะไรของมึงเนี่ย
มึงบ้าหรือเปล่า
คืออย่าเอาเขาเรียกว่านิสัยของอีกเกมหนึ่งมาเล่นเพื่อน <laughs> อย่าเอานิสัยอีกเกมมาเล่นขอร้องนะครับเกมนี้กับเกมนี้คนละอย่างกัน ก็ตามนั้นนะครับคุณผู้ชมก็มัน
First blood.
ทำอะไรไม่ได้แล้วมันก็ต้องเล่นครับคุณผู้ชมตัว Moskov เนี่ยเป็นตัวที่สมตัวครับสมชื่อครับ Moskov นะครับเล็ง scope ไม่เคยโดน เอาใครได้ผมโอ้ยกูได้
The enemy has slain the turtle.
<laughs> มัน ได้ครับ ป่าครับป่าครับ ป่าครับตอนนี้คือมันก็ต้องทำหน้าที่แล้วทำไมมันมืดเนี่ยนะครับค่อยๆฟาร์มไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะเก็บเลนกลางได้เมื่อกี้มันแย่งเลนกลางใช่ไหมแย่งกลับบ้างหน่อยแน่ นี่ไงแย่งกลับแย่งกลับเลยกลับบ้านไปนุ่มไม่ต้องมาฮิวหรอกกลับบ้าน <laughs> ไม่ต้องมายุ่งเลยไปเลยไปเลยไปเลย มาครับมาครับอยากจะกลับไปอีกเลือดก็ไม่มีแล้วกลับเถอะเพื่อนเพื่อนกลับเถอะ <laughs> ขอร้องนี่ครับมาเราก็ฟาร์มของเราไปครับคุณผู้ชมครับฟาร์มไปแล้วมายุ่งอะไรเราเลนกลางก็มีมายุ่งทำไมตอนนี้เนี่ยเฮ้ยเพื่อนผิดเลนไหมเนี่ยเอ้ยแล้วยังจะยืนเฉยนะอะไรของมันเนี่ยคุณผู้ชม นี่ ผมทำตัวไม่ถูกอ่ะคุณผู้ชม คือเขาเล่นมั่วเลนแบบนี้คือโอ้ดูสิ
An ally has been slain.
แล้วก็ตาย what the มันอะไรของมันเนี่ย
Killing spree! Enemy double kill.
เฮ้ย ผมทำไม่ถูกอ่ะคุณผู้ชมผมทำตัวไม่ถูกอ่ะคือเดี๋ยวเขาย้ายเลนมาโยกมาตรงนี้มั่งโยกมาตรงนี้มั่งตอนนั้นที่ผมแบบผมก็มาเลนกลางให้เขาแล้วนะอะไรเนี่ย
Double kill.
มันรู้สึกว่ามันแบบไม่โอเคอ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเข้าไปดูอีกทีนะครับว่ามันเป็นอะไรกันแน่เนี่ย แปลกๆเลยอาจจะเป็นผู้เล่นที่ย้ายมาจากเกม MOBA เกมนึงก็อาจจะเป็นได้นะแล้วก็แบบว่าเลนฉันอะไรเนี่ยฉันก็ต้องการเลนนี่ไง ฉันก็ต้องการอะไรแบบนี้
Launch attack!
เอาอะไรไงแล้วก็มาโยกอะไร ภายในไหน คืออะไรคือไม่คิดจะฟาร์มสักเลนเลยเหรือเพื่อน เพื่อนฟาร์มสักเลนไหม เพื่อนฟาร์มสักเลนไหมเพื่อนอยู่สักเลนไหมมันจะได้ง่ายขึ้นอะไรแบบนี้ ปาไปเลย
Enemy has slain the turtle. Has been slain.
เออตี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 
Instant kill.
ปาแล้วตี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 ทำไมมันถึกจังเลย <laughs> ตีกันเหนื่อยเนี่ย เครียดกันจนเหนื่อยนะตอนนี้เนี่ยไอ้ก็ผมก็ตีต่อไปครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเวลาใช้กรงเล็บดูดเลือดเนี่ยมันค่อนข้างจะดีครับเพราะว่ามันกระจายหลาย
ใจ ตัวเอง
ตัวโอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อย่ามายุ่งเฮ้ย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 จะตายแล้วเนี่ย ขอกำลังเสริมหน่อยครับกลับดีครับเดี๋ยวผมค่อยปาหอกแล้วค่อย warp กลับมาเดี๋ยวผมปาไปทางนั้นก่อนกันเผื่อโดน
มันไม่ถูก
ไม่โดน <laughs> ไม่โดนอะไรเลยไม่โดนอะไรเลยคือเงียบกริบเลยไอ้เอ้ยโคตรเงียบเลย อ่ะต่อไปครับผมเลือกเป็นในส่วนของนี้นะเอานี่ก่อนดีกว่า นะครับ เพราะว่ามันสามารถแก้ทางตัวฮีโร่ได้หลายๆตัวเนาะ ทีนี้เลนล่างเนี่ยมันน่าจะลำบากเพราะฉะนั้นผมดันเลนกลางก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้คือเป้าเบนสนใจเนี่ยอยากให้เขาเบนมาที่เลนกลางครับ แล้วเดี๋ยวจะต้องมีตัวมาเคลียร์เลนสักตัวหนึ่งแล้วผมก็สามารถเดินลงไปทำเลนล่างพร้อมกับเต่าเกิดได้ ในการคิดแบบ genius การคิดแบบ 75,757,500 IQ อะไรแบบนี้
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
เนี่ยผมพูดอีกรอบหนึ่งผมจำไม่ได้ แล้วก็หลบแบบชาญฉลาดนี่ไง แต่ตอนนี้คือเพื่อนไปจัดการด้านหลังให้ไปไกลๆดิ warp มาทำไมเนี่ย <laughs> warp มาทำไมเนี่ย warp มาเพื่อ
Instant kill.
warp มาเพื่ออ่ะตีต่อครับคุณผู้ชมตีเลนกลางตีเลนกลางมียะมาตีดิเพื่อนมาตี
Destroyed a turret.
มาตีเลนกลางลูกเอ้ยมาตีเลนล่างลูกเอ้ยเป็นใครเนี่ย เป็นใครเนี่ยเป็นผู้เล่นที่ย้ายบีเกมหรือเปล่า มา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  มาปึ๊บตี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 เอาเว้ยค่อยๆขับแบบเข้าไปขับแบบขับแบบครูซเข้าไปทีละนิด โอเคไป let's go ไปโดนเถอะ โดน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  อีชุบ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 ไอ้เหี้ยดันไปทำไมเกือบไปเกือบไปเกือบไม่ได้ฆ่า ดันไปทำไมวะเนี่ยดันไปเกือบไม่ให้เพื่อนไม่คิว เกือบไปเกือบไปเมื่อกี้ โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค นะ ลุยต่อครับลุยต่อครับผมอัพหนึ่งนำเนาะเพราะว่าผมแบบผมรู้สึกว่า skill เนี่ยผมใช้บ่อยสุดคือ skill ไหนใช้บ่อยสุดผมก็อัพ skill ไว้นั่นแหละเอาตายแล้วเลล่าง ตายแล้ว
Understood.
นี่ดันเลนกลางครับ เลนล่างทำเกมเราดันเลนกลางครับ
Legendary.
เลนล่างก็น่าจะอยู่เยอะนะเพราะนั้นเลนกลางครับดันเลนครับอย่าลืมว่าเกมนี้เราชนะที่ป้อมครับเราไม่ได้ชนะที่ kill เพราะนั้นดันป้อม <laughs> ดันป้อม gaming อย่ามายุ่ง โอ้ยตายว่ะโอ้ my god ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ มันก็มีให้ดันไหมอ่ะเพื่อนเพื่อนไม่ดันอ่ะเพื่อนไม่ดันนะครับผมนะครับอาจจะต้องเอาดาบคริหน่อยนะครับเพื่อเสริม damage ให้ตัวเองหน่อย
Ult is not ready.
นะดาบคริก็ถือว่าเป็นเอาอันนี้ก่อนเสียงกระจายแห่งสายลมรู้สึกว่านี้ดีกว่า มัน splash ไงมันเก็บเลนได้ดีกว่าปลาที่เผื่อโดนไหมไม่รู้ ผมไม่โดนครับเงียบกริบอีกแล้วครับ
Legendary! Solo kill!
โคตรเงียบเลยเงียบกริบไม่มีอะไรเลยเงียบโคตรกริบเลย มาครับอานันต์ เมาลอสเข้ามาเลยเพื่อนครับ เมาลอสดีกว่าครับมาเร็ว ปาครับตอนนี้คือเราต้องการ damage เนาะ damage อย่างค่อนข้างสูงเลยเพื่อน เมาลอสครับเพื่อนขอร้อง
Your team destroyed a turret.
เมาลอส จะได้ชนะครับเพื่อน ใครปาหอกไปหอกว่าวพอๆกูเลย
Request backup.
เอาชนกำแพงเรียบร้อย นี่ไงตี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 รู้จักไหมตีตี
Legendary!
ตีเพื่อนไม่เอาลอสเพื่อนไม่เอาอะไรเลยไม่เอาลอสไม่เอาอะไรเลยอันก็ตีบ้านเลยกันเดี๋ยว
Attack the Lord.
ตีบ้านเลยแล้วกัน ตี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 
Your team destroyed legendary! Instant kill!
เพื่อนไม่ฆ่าแล้วโอเค let's go ก็เอาดีๆก็จบได้แหละ แต่ถ้าดีไปเอาลอสเถอะเพื่อนไปเอาลอสเถอะไป ตีบนก่อนแล้วกันนะ ช่วยแล้วนะช่วยแล้วนะช่วยนะช่วยนะเพราะนั้นออกมาจะเข้าไปทำเพื่ออะไรเนี่ย
Shut down!
เนี่ยแล้วเข้าไปทำไมอ่ะเข้าไปให้
Initiate retreat!
เพื่อนตายอ่ะไอ้บ่าวเอ้ยโอ้โหแม่งสี่คันเลยเว้ยรถ
Under attack! An ally has been slain.
โอ้ แม่งเรียงหน้าสี่คันเอาตายหมดทั้งทีม
Our turret has been destroyed.
ยกตี้ครับงานนี้ ไอ้คนไปไหนโอ้ยคนรอดอ้าวมาตีรอดคนเดียวผมก็น่าจะต้องแบบ ปา
Our turret has been destroyed. Our turret is under attack.
ปา
An enemy has been slain.
สวย ได้หนึ่งตัว ก็ยังดี
Solo kill!
ผมว่าผมต้องออกของที่เอาไว้ฆ่า แข็งหว่ะคุณผู้ชม
Clear up lanes.
แต่ไม่ก็ต้องฟาร์มเนี่ยแหละตอนนี้คือไม่มีของอะไรสักชิ้นเลยตอนนี้ ผมต้องฟาร์มก่อนอะ
An enemy has been slain.
เพื่อนไม่ได้บวกเกิน
Clear up lanes.
ติดกำแพงไว้ดิ
You have slain an enemy.
ติด กำแพงไว้ดิ อยู่ดีๆก็อยากเป็นชาวประมงขึ้นมา เฉย
Attack enemy Lord.
มาไม่ต้องสนใจหลอดแล้วตีเลยตีเลยตีจบเลยเนี่ยจบเลยเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรแล้วจบเลยจบเลยนี่แหละ
Double kill. Wiped out.
จบเลยไม่ต้องคิดอะไรเยอะแล้วจบเลย ช่วยกันตีนะช่วยกันตีช่วยกันตี เอาติด backdoor เอาไอ้บ้า
An ally has been slain.
เอ้ยทีมไม่มาโอ้ my god แล้วเพื่อนกูไป say hi ตรงนั้นทำไม
Killing spree.
นี่ตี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 นี่ไงสอง carry ช่วยกันเป็นไงล่ะไอ้หนุ่มอย่ามายุ่งเหมือนเลยอย่ามายุ่ง อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งตีบ้านครับไม่สนใจแล้วครับตีบ้านจะจบแล้วครับเกมนี้ไม่สนแล้ว <laughs> มันมั่วเลนกันเหลือเกินจัดไปหนุ่มนี่ นะครับผมเล่นกันไปก็ตามสภาพเลยคุณผู้ชมครับไม่รู้จะพูดยังไงครับคุณผู้ชมครับคือเข้าใจไหมผมกดมาก่อนและอยู่ดีไอตัวล่างผมเนี่ยสวยดีก็อยากจะกดขึ้นมาอยากจะเล่น carry ขึ้นมาอะไรอย่างนั้นโอ้ยกดไลค์ให้เลยไอ้บ้าเอ้ยไม่เซ็นเซอร์ชื่อนะครับเอาตามมันเลยนะครับผมนะประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนของการเล่น Moskov Moskov เลนกลางนะครับที่ไม่ได้ตั้งใจอยากจะเลนกลางเท่าไหร่นะครับก็ต้องเล่นตามมีตามเกิดนะครับผมนะประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ถ้าเป็นชอบคลิปนี้เลยกดไลค์กด subscribe ไว้เป็นกำลังใจในการในคลิปหน้าผมคลิปต่อไปจะเป็นว่าผมจะทำอะไรต่อฝากไลค์กดแชร์ติดตามกันสำหรับนี้คุณบายเจ้าผม